ที่เหลือ ใครก็ได้ตั้งแต่เด็กยันไม่ใช่ทหารก็ต้องวิ่งไป ไม่มีหน้าที่ของใครเฉพาะคือหน้าที่ของทุกคนในการดูแลกันเอง ทุกชีวิตต้องไม่ตาย นั่นคือสิ่งที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันและ concept ของการใช้ชีวิตเขา แต่บ้านเราเหรอเออขอแข่งให้ได้ที่หนึ่งก่อน แปลว่าเราเอาที่หนึ่งก่อน ก็กูรอดก่อน สังคมอีกทีหนึ่ง แล้วก็สุขภาพกับการศึกษาคือสิทธิมนุษยชนของทุกคน ต้องให้ได้สิ่งที่ดีที่สุด เนี่ยคือ concept ของเขาเลย แล้วก็ทำทุกส่วนรวมกัน อย่างเท่าเทียม primary care secondary care tertiary care ทุกคนเคารพกัน ไม่มีการด่าฝากกันมา สนใจที่การพัฒนาบุคลากร มากกว่าพัฒนาตึกอาราม ความจริงไม่ได้ถ่ายรูปมาอันนึง อายเกินกว่าจะยกกล้องขึ้นกด ผนังตึกโพลีคลินิกเขาอะที่ข้างๆป้าที่กดทะเบียนคีย์ข้อมูลเนี่ย ผนังมันโหว่อยู่อะค่ะแล้วน่าตกใจว่าทำไมไม่ซ่อม เขาบอกจะซ่อมทำไมอะมันก็ใช้ได้นี่ ก็ดีก็ได้เห็นกัน ผนังมันก็ยังไม่ได้แบบทลายพังมันก็แค่โหว่ก็โหว่ไปสิ เป็นบ้านเราเหรอโหว่นั่งยังไงเนี่ย นั่งไม่ได้ แต่เขาบอกมันไม่ได้ทำอะไรนี่ มันไม่ได้ทำฟังก์ชันอะไร แล้วก็เอา people center เป็นสำคัญ รักษาด้วยจิตใจ ด้วยหัวใจแห่งความอ่อนโยน แห่งความเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน อันนี้เห็นตั้งแต่หมอไร่อ้อยยันมาหมอในเมืองหลวง ทุกคนพูดด้วยความชุ่มชื่นหัวใจ ได้ตังเดือนหนึ่งยี่สิบดอลลาร์ ตังหมอนิดนึง แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ด้วยตัง เพราะว่าทุกอย่างรัฐบาลก็บอกว่าเออมีข้าวกินมีบ้านอยู่มีทุกอย่างหมดแล้ว basic พื้นฐานมีหมด จะเล่นดนตรีจะเล่นสปอร์ตตรงไหนมีหมด แล้วจะเอาอะไรมากกว่านี้จะแข่งกันรวยไปทำไม เพราะความสุขที่แท้ไม่ได้อยู่ที่อุปกรณ์เหล่านั้นเลย ทุกคนมีความสุขดี เราเห็นจริงด้วย ไม่ว่าจะไปอยู่บ้านพักคนชราหรือไหนๆทุกคนมีความสุข ถึงเวลาแล้วยังที่เราต้องมาคิดแบบนี้บ้าง เพราะ policy ต้องมาก่อน เอาคนประชากรโดยรวมเป็นตัวตั้ง แล้วเราถึงจะได้ outcome โดยรวม ไม่ใช่แค่ เค พี ไอ ตามที่เขาจะวัดนั่น Health System ต้องมาเป็นแผง ต้องเป็นระบบเดียวกัน ต้องสามัคคีกัน รวมการศึกษาแบบเราด้วย สังคม อาหาร อากาศ กีฬา ทุกอย่าง เขาพยายามให้มีหมด เพราะฉะนั้นก็จะมีลานกีฬาทุกมุมถนน นอกนั้นกระทรวงอื่นๆ มีหน้าที่ทำตามสองกระทรวงนี้ คือคุณทำไงก็ได้เพื่อให้ตอบอีกสองกระทรวงนี้ให้ได้ ให้สุขภาพและการศึกษาดีที่สุดสำหรับประชากร ที่เหลือมีหน้าที่ทำแค่นั้น กระทรวงวิทยาศาสตร์และอื่นๆ ถึงมีหน้าที่ตอบสนองเพื่อคนสองสิ่งนี้เท่านั้นเอง และการศึกษาที่สำคัญต้องเคารพกันและกัน เอาคน vulnerable คนที่ด้อยที่สุดเข้ามาอยู่เป็นเพื่อนของคุณในคลาส แล้วคุณจะได้ความรู้ที่จริงแท้และลึกพอ ทั้งหมดเนี่ยมันร้อยเป็นเรื่องเดียวกันค่ะ อันนี้เป็นผนังที่โรงพยาบาลอันหนึ่ง เช บอกไว้ว่า เราจะปฏิรูปหรือปฏิวัติระบบการแพทย์ได้ เราต้องปฏิวัติระบบการเมืองซะก่อน เขาคือแพทย์ที่ลุกขึ้นมาปฏิวัติระบบการเมือง และเขาทำให้เมืองเป็นแบบนี้ได้จริงๆด้วย ที่เอาสุขภาพและคุณภาพชีวิตคนเป็นตัวตั้ง เชื่อว่าต่อให้พวกเราที่ไปนะ เชื่อว่าต่อให้ฟิเดลคาสโตรเสีย เมืองของเขาทั้งเมืองก็ยังมีอุดมการณ์อันนี้อยู่ เพราะทุกคนมันคิดเหมือนกันไปหมดเลย อยู่เพื่อสังคมก่อน โอเค มันอาจจะมีโฆษณาเพิ่มมากขึ้น อาจจะมีระบบทุนนิยมแทรกเข้าไปมากขึ้น อินเทอร์เน็ตเขาก็เข้าถึงนะ แต่เขาก็ไม่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรนักหนา ก็เป็นแค่การเชื่อมต่อกัน ต้องปฏิวัติ ที่ว่าปฏิวัติไม่ใช่ปฏิวัติแบบโค่นล้มรัฐบาลอะไรประมาณนั้นนะ ปฏิวัติเพื่อให้ระบบการเมือง treat และถูก treat ในฐานะเพื่อนมนุษย์ ให้เป็นคนเท่าๆกัน นั่นน่ะคือคอนเซปต์ของความเป็นเขา ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีคำถามจากฟลอร์ไหมคะ โอเคนะคะ ไม่มีคำถามก็ ต่อไปก็เป็น session สุดท้ายและสุดท้ายของการประชุม Family Medicine University นะคะ ก็โอกาสนี้จะจะขอเชิญท่านประธานราชประธานประธานอะไรประธานชมรมหมอครอบครัวค่ะ ขึ้นบนเวที แหมอนาคตค่ะ เริ่มเริ่มปฏิวัติค่ะ เริ่มปฏิวัติ เริ่มปฏิวัติก็นะคะเชิญไล่ไปอะไรออกไปแล้ว โอเคค่ะ ขึ้นบนเวทีค่ะ ก็เดี๋ยวขอขอให้ท่านพี่ประกรณ์นะคะ มอบของที่ระลึกให้พี่แคนหน่อยนะคะ จริงๆก็จะฝากถามว่าไม่มีแบบหมอแฟมเมดอย่างนั้นมาเมืองไทยบ้างเหรอคะ เท่จังเลย อ่ะแต่ทั้งค่ะค่ะค่ะณโอกาสนี้ก็ขอเชิญพี่ประกรณ์ในฐานะประธานชมรมหมอครอบครัวนะคะ กล่าวคำเนื่องในโอกาสเราต้องปิดการประชุมนะคะ แล้วก็ จะว่าไว้อะไรก็ไม่ได้ก็ปิดการประชุมแล้วก็บอกครั้งต่อไปพี่เชิญค่ะพี่ประกรณ์
ครับ ก็ในช่วงท้ายคงไม่มีอะไรมาก คงอยากจะ ขอบคุณ ผู้คนที่เกี่ยวข้อง กับการประชุมวิชาการ สาม วันในครั้งนี้นะครับ ก็กลัวว่าจะพูดถึงไม่ครบก็เลยจดมา ใส่ ใส่โน้ตสองมานะครับ ก็กลุ่มแรกก็อยากจะ ขอบคุณวิทยากร ทั้งหมด ที่มาร่วมให้ความรู้กับพวกเราใน สาม วัน วิทยากรนี่รวมตั้งแต่ห้องใหญ่ นะครับ แล้วก็ห้องย่อยด้วย รวมไปถึงน้องๆ ที่มาเล่าเรื่องมานำเสนองานวิจัยด้วยนะครับ ซึ่งผมอยากจะเล่าอะไรให้ฟังสักเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องของวิทยากร ก็คือว่าเราเริ่มตัดสินใจ ในกลุ่มคณะทำงานนะครับ ว่าเราจะเชิญวิทยากรกลุ่มนี้ ตั้งแต่ประมาณสักสี่เดือนที่แล้วนะครับ ก็ปรากฏว่า วิทยากรที่เราเชิญไปเนี่ย ตอบตกลงอย่างรวดเร็ว จนน่าตกใจนะครับ อย่างพระอาจารย์ไพศาลเนี่ยนะครับ พวกเราทราบไหมครับปกติติดต่อท่านเนี่ยต้องใช้เวลาเท่าไหร่ครับ คิวยาวเป็นครึ่งค่อนปีนะครับ แต่วันนั้นเนี่ยเราตกลงว่าเราจะนิมนต์พระอาจารย์ไพศาลมาโลดก็ยกโทรศัพท์ โทรหาพระอาจารย์ไพศาล พระอาจารย์ก็ตอบตกลงเดี๋ยวนั้นเลย วันนั้นเลย ซึ่งผมตกกระใจมากเลยว่า โอ้ เรามีบุญขนาดนี้นะครับ แล้วเราก็ได้เซสชั่นต่างๆ ในห้องใหญ่และห้องย่อยที่ ผมดูอาจจะยังไม่ได้อ่านแบบประเมินนะครับ แต่ดูปฏิกิริยาของพวกเราแล้วคิดว่าเป็นไงครับ ใจใช่ไหมครับหลายๆ session เนี่ย ถึงขนาดต้องหลั่งน้ำตานะครับ ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ แม้กระทั่ง session เมื่อตอนสายๆของวันนี้หลังจากของป้ามนเนาะที่เป็นเรื่อง ดี เอช เอส ซึ่งมองว่า เป็นเรื่องที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า dry มันแห้ง มันเป็นเรื่องนโยบาย เป็นเรื่องระบบ ไม่น่าเชื่อนะโรดนะเราก็มีเสียงน้ำตากันเล็กน้อยในห้อง ดี เอช เอส เชื่อหรือไม่ นะ ก็ก็ <coughs> เป็นที่ประทับใจนะครับ ตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ย คณะผู้จัดก็ หายเหนื่อยนะครับ เพราะว่าเห็นพวกเรา มีความสุขนะครับ กับการได้รับความรู้ใหม่ๆกับและก็ที่สำคัญคือได้รับแรงบันดาลใจ นะครับ จาก คนต้นแบบ นะไม่ว่าจะเป็นหมอครอบครัวด้วยกัน จะเป็นคนนอกวงการอย่างป้ามนซึ่งทำพวกเราอึ้งไปทั้งห้อง นะครับ กับ session เมื่อเช้านี้นะครับ ก็ คนถัดไปที่จะขอบคุณก็คือแขกผู้มีเกียรติต่างๆ ที่มาร่วมงานนะครับ ก็ทำให้บรรยากาศของงานมันผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ขอบคุณสปสชนะครับ ที่สนับสนุนงบประมาณเป็นเจ้าหลัก แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นก็ยังส่งคนจำนวนหนึ่งมา ลงร่วมแรงร่วมใจกับเราในการที่จะ บริหารจัดการให้มันเกิด การประชุมนี้ขึ้นนะครับขอบคุณสพชเช่นเดียวกันส่งคนส่งทีมกล้องส่งอะไรต่ออะไรมา support เรานะครับ ขอบคุณกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่ร่วมจัดกิจกรรมในครั้งนี้แล้วก็ส่งคนมา support เราเช่นเดียวกันนะขอบคุณ จี พี โอ นี่ได้งบประมาณจาก องค์กรองค์การเภสัชกรรมด้วยนะครับจำนวนหนึ่งนะครับเพราะว่างบที่ได้จากสปสช ไม่พอ <laughs> เราลงทุนเป็นค่อนข้างมากทีเดียวนะครับแต่ก็ได้เราก็ไปขอสปอนเซอร์จาก จี โอ มาเสริมด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณเรียนรู้ต่างๆนะครับแล้วก็บูธทุกบูธโปสเตอร์ทุกแผ่นนะฮะที่ส่งมาร่วมนำเสนอนะครับ ขอบคุณ คณะทำงานในการ นะครับ ซึ่งรวมตั้งแต่ คณะทำงานเป็นคณะกรรมการชมรมนะครับแล้วก็ คนอื่นซึ่งไม่ได้เป็นคณะกรรมการชมรมแต่ ติดสอยห้อยตามมาคนเหล่านี้นี่มีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากที่ทำให้งานมันเกิดขึ้นได้ในสามวันนี้นะครับต้องขอบคุณด้วย ตรงนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือขอบคุณ organizer ด้วยนะครับ ซึ่งทีมผู้จัดก็รู้สึกประทับใจนะครับว่าดูแล การจัดการประชุมของเราอย่างดีนะครับแล้วก็ทำให้บรรยากาศออกมาค่อนข้างดีมากทีเดียวนะครับ ถึงตรงนี้อยากขอเสียงมือให้กับทั้งหมดที่กล่าวมาครับ สุดท้ายก็ ขอบคุณ ผู้เข้าร่วมประชุม ที่น่ารักทุกคนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ยังอยู่กับเราจนถึงนาทีสุดท้ายนะครับก็ ก็หวังว่าคงได้ประโยชน์กลับไปนะครับทั้งในเรื่องขององค์ความรู้ทักษะอะไรต่างๆแล้วก็แรงบันดาลใจนะครับจาก session ต่างๆที่เราพยายามที่จะร้อยเรียงนะครับ ให้เป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับก็ขอบคุณแล้วก็ อย่าลืมว่า ผมพูดย้ำหลายรอบนะครับ <laughs> เราต้องการน้องๆรุ่นใหม่ๆนะครับในสามวันที่ผ่านมา โดยเฉพาะ session ในวันแรกเนาะเราได้เห็น น้องๆ มา เล่าเรื่องนะครับเกี่ยวกับประสบการณ์การได้ดูแลคนไข้ในแบบใหม่ ก็คือการหลังจากที่ได้เรียนรู้ศาสตร์ของเวชศาสตร์ครอบครัวแล้วไปดูแลผู้ป่วยนะครับ มีคนแอบถ่ายรูปผม ในวันแรกนะครับใครอยากเห็นว่าเป็นยังไงลงลงไปดูใน Facebook ผมนะครับ ผมไม่รู้ตัวหรอกว่าเขาถ่ายนะแต่ผมก็นั่งฟังน้องเล่า แล้ว มันก็ยิ้มอ่ะหน้ามันยิ้มเขาบอกว่าผมยิ้มทั้งหน้า นะครับเขาก็ถามว่าทำอะไรถึงยิ้มอย่างนั้นผมก็ตอบว่าผมนั่งดูน้องๆเล่า เรื่องราวดีๆในการดูแลผู้ป่วยแล้วมันก็มีความสุขเองอ่ะมันก็ยิ้มทั้งหน้าทั้งอะไรต่างๆก็ ก็มีคนมากดไลค์พอสมควร <laughs> นะครับก็รู้สึกมีความสุขไปกับทุกคนด้วยนะครับกับผู้เข้าร่วมประชุมกับทีมผู้จัดที่หายเหนื่อยนะครับ ก็ อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดในรายบุคคลนะครับแต่ก็ กลัวว่าจะพูดชื่อไม่ครบก็เอาขอเป็นกลุ่มๆก็แล้วกันนะครับก็อย่าลืมว่าเราต้องการคนรุ่นใหม่ๆที่จะมาร่วมแรงร่วมใจกันในการที่จะขับเคลื่อนชมรมแล้วก็ขับเคลื่อนเครือข่ายของแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่สนใจจะร่วมกิจกรรมกับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการหรือด้านอื่นๆนะครับเราก็ยินดีรับเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ครั้งหน้าก็คงจะมีไฟขึ้นลูกใหม่ไฟแรงมาร่วมกับเราในการจัดการประชุมนะครับ ก็ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ สุดท้ายสุดท้ายเราก็จะ ร่ำลากันด้วย การอย่าอย่าเพิ่งลุกนะอย่าเพิ่งลุกของดีจะอยู่ตอนท้ายนะครับ <laughs> เราจะล่ำลากันด้วยประมวลภาพบรรยากาศในสามวันที่ผ่านมาประกอบกับเพลงของเวชศาสตร์ครอบครัวนะครับแล้วก็ พบกันใหม่ในอีกสองปีข้างหน้าครับสวัสดีครับ
ได้มาเข้าใจแนวคิดดีๆได้มีแนวทางค้นหาตัวตน ได้เรียนได้ฝึกสอนได้ทำได้ฝึกฝนได้คนมาร่วมกันเดินทาง ต่างคนต่างมาจากทั่วเมืองไทย ต่างใจแต่มีจุดหมายเดียวกัน ต่างคนต่างความคิดคิดต่างอย่างสร้างสรรค์ ต่างมาเดินร่วมความฝันฝันฝ่า กับการเรียนรู้ครั้งใหม่เพื่อการเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่ ก้าวไปกับเวชศาสตร์ครอบครัว อาจเจอปัญหามากมายแค่เพียงพวกเราไม่กลัวช่วยต่อเติมใจให้ก้าวเดิน ผ่านการเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา เผชิญหน้ากับปัญหาต้องแกร่ง ขอเพียงใจเล็กๆยังคงมีเรี่ยวแรง สักวันจะเป็นพลังยิ่งใหญ่ กับการเรียนรู้ครั้งใหม่ผ่านการดูแลด้วยใจ เส้นทางนี้มีความหมายงดงาม เรื่องราวชีวิตหลายหลากที่เราดูแลติดตามเพื่อความสุขของคนไทย ผ่านการเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา เผชิญหน้ากับปัญหาต้องแกร่ง ขอเพียงใจเล็กๆยังคงมีเรี่ยวแรง สักวันจะเป็นพลังยิ่งใหญ่ ขอเพียงใจเล็กๆยังคงมีเรี่ยวแรง สักวันจะทำให้ได้ดังใจ